จากพลเรือนก้าวสู่การเป็นทหารกองประจำการ มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง เปิดค่ายต้อนรับน้องๆทหารใหม่สู่รั้วกองทัพบกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลัดที่หนึ่ง เราจะดูแลบุตรหลานท่านเป็นอย่างดี เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาที่มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ค่ายเสนาณรงค์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา พลตรีปกรณ์ จันทรโชตะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ตรวจเยี่ยมการรับรายงานตัวเข้าประจำการน้องทหารใหม่ในวันแรกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลัดที่ หนึ่ง พร้อมมอบนโยบายในการปฏิบัติงานให้มีความละเอียดถี่ถ้วนถึงที่สุดรวมถึงให้กำลังใจน้องๆที่เข้ามารายงานตัวให้ผ่อนคลายความตึงเครียดและให้ความเชื่อมั่นว่ากองทัพบกจะดูแลอย่างดีพร้อมทั้งได้พบปะผู้ปกครองที่มาส่งบุตรหลานขอให้ผู้ปกครองทุกท่านมีความเชื่อมั่นในการส่งบุตรหลาน เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบกเราจะดูแลเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกันโดยมีกองกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง และหมวดดุริยางค์ทหารบกมณฑลบกที่ สี่สิบสอง จัดเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ โดยพลตรีปกรณ์ จันทรโชตะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ได้ให้กำลังใจน้องทหารใหม่เน้นย้ำการกำกับดูแลทั้งในเรื่องของหลักสูตรการฝึกและเรื่องของคุณภาพชีวิตซึ่งต้องงอมีความเป็นอยู่ที่ดีเริ่มตั้งแต่การเข้านอนยันตื่นนอนการรับประทานอาหารและการฝึกและยังรวมไปถึงการส่งเสริมในเรื่องของการต่อยอดด้านการศึกษาน้องทหารใหม่จะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกด้านเมื่อก้าวเข้าสู่รั้วทหารพร้อมเน้นย้ำผู้บังคับหน่วยฝึกผู้ฝึกรวมถึงครูทหารใหม่ให้ยึดรูปแบบการฝึกตามระเบียบจากกรมยุทธศึกษาทหารบกและมาตรการการควบคุมโรค จากกระทรวงสาธารณสุขต้องดูแลเอาใจใส่ทหารใหม่ในทุกนายเสมือนดูแลคนในครอบครัวเพราะทหารกองประจำการเมื่อเข้ามาอยู่ในรั้วทหารเปรียบเสมือนเป็นน้องคนเล็กของกองทัพบกพร้อมทั้งเน้นย้ำในเรื่องมาตรการป้องกันโรคลมร้อนฮีสโตรก โดยให้ครูฝึกต้องเป็นตัวอย่างที่ดีรวมถึงเรื่องสิทธิกำลังพลที่น้องทหารใหม่เพิ่งได้พร้อมทั้งการประชาสัมพันธ์การเข้าสู่การเป็นทหารอาชีพตลอดจนเน้นย้ำให้ผู้ฝึกทหารใหม่ดูแลน้องๆทหารใหม่เสมือนน้องคนสุดท้องของครอบครัวเพื่อให้เกิดความคลายกังวลจากการฝึกและสามารถฝึกได้อย่างเต็มขีดความสามารถเป็นผู้มีระเบียบวินัยและเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของสังคมเมื่อปลดประจำการต่อไป
ด้วยมือที่ถืออาวุธเพื่อพิทักษ์เขตคาม คือมือที่ยื่นความรักให้พ้องชน คือมือที่โอบกอดประชาชนผู้ทุกข์ทน คือมือที่ฉุดผู้คนให้ลุกขึ้นยืนด้วยใจที่แข็งดังเพชรเพื่อพิชิตภัยพาน คือใจที่คอยประสานรักให้ชุมชน คือใจที่แนบแน่นกับแผ่นดินทุกแห่งหน คือใจที่ชูไตรรงค์ของไทยให้หยัดยืน เราคือทหารกล้า ของพระมหากษัตริย์ ที่คอยยืนหยัดปกป้องแดนดินทุกถิ่นไทย